สบายดีพี่น้อง จะอย่ามาเบิ่งลุงเพิ่นตึกแหพี่น้อง
สบายดี สวัสดีเนาะ มานั่งกับตึกแห
อยากนั่งนะ อยากนั่งนะ ลงไปเลย ลงไปดิ ลงไปได้ยังน่ะ เออ นั่งอยู่ นั่งแล้ว เออ ย่านเด้ ย่านเด้ลูกเอ้ย โอ้ โอ้ ย่างกะเบิ่งติ โอ้
มันย่างบ่เหลียวเบิ่ง
มันสิตกอีกเลย เกือบตกลงนี่ได้นี่ ย่างได้ ย่างใหม่ดู ย่างกะเบิ่งกันติ ย่างน่ะ ลุกขึ้น ย่าง ไปใส่ลำบาก ลุงมันตึกแหอยู่ ลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้อยู่บ่เนี่ย โอ้ ปล่อยปลาหลายปีแล้วยังบ่เลิกกะดอ ตึกแหเห็นน้อยๆ คันถืกก็ถืกแต่ปลาน้อยแหละ ปลาปล่อยปีนี้ ปลาใหญ่คือสิบ่หวังแล้ว คันถืกกัน โอ้ย บ่คล่องดอก น้ำเลิก เออ ไป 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 เฮ้ย ตก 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 ไปพี้ ย่างไปเอาปลา เอาปลา ไป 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 ย่าง ย่างก่อนเด้อ ไปเอาปลาเด้อ ไป ไป ย่าง ย่าง ไปย่าง มาพี้ พี้ พี้ มาพี้ ผูกคันนองเลย งัวกันแล้วมันจะได้ขี่ลงหนองลงอะนะ ไฮ่นานำ มาเร็ว ลงมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว อย่า อย่า
น้ำคือขุ่นวะ
เอาลงย่างมา ย่างมาพี้ พาเพิ่นย่างมาก่อนพี่น้อง เพิ่นสิย่างได้บ่ ย่างมึงดู ย่างมาเร็ว หาไว้ ย่างขึ้นเทิงพู้น นั่น เฒ่ามาอีกแล้ว เฒ่ามาอีกหน่อย อีกด่างหนึ่งเลย กลาง
คนกุ้มมึงอยู่ว่าซั่น โอ้ย ทำไมคนกุ้มเลย มันสิระบายหางอยู่บ่
มาลูกมา มาเร็ว มาพี้ เลี้ยวมาในทางนะ มาเร็ว มาเบิ่งปลาใช่ไหม ได้โตทั้งได้โตหนึ่งสองโต บ่จัก มึงดู สอง เร็วเร็ว มาเร็ว มาเบิ่งปลาพี้ พี้ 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 พี้
นี่เด้ โตปลา
ปลาก็ปล่อยปีนี้นะพี่น้องเอ้ย ห้องเพิ่นปล่อยถุงเนาะ
อ้าว ไม่ใช่บ่
สี่ห้าถุงบ่
โอ้ นี่ดิ เอาเนี่ยมาใส่ได้ไหมนี่น่ะ
ย่างมาเร็ว เห็นตกหลุม มา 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 พอเอา
ก็ยังมีปลาขออยู่เนาะ
โอ้ หลายเลยปลาขอ
คือว่าจกน้อง คือว่าน้ำมันมี
ตึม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  บุญ น้ำเถาลี่เด้อ
นี่ลูก
น้ำเถาลี่ดูเด้อ เอาเร็ว
ปลานี่เร็ว
เอาเร็ว
สองตัวเลยนี่ อีร้อยกินอิ่มเลยนี่ นี่สองตัวเลยนี่ เออ ถือนะลูก เออ
ถือเอา
<laughs> โอ้ย
ส่องเบิ่งอีกได้ โอ้ ย่าน
เพิ่นเห็นขี้อันขี้ต้มในถุงยาง
นั่นๆ ดีดแหละ
เอาใส่ลูก ใส่เลยลูก ถุงยางมันบ่มีถุงยาง
มาแม่ใหญ่เพิ่น เห็นแม่ใหญ่แล่นไวๆ มา แม่ใหญ่เจ้าของหนองเพิ่นมาชม
มาชมหนองเพิ่น มาขอปลาเพิ่น เจ้าหนอง ขออยู่ขอกินหน่อยเด้อ อีหล่า
เดี๋ยว
สบายดีพี่น้องจ้ะ
เป็นได้เจ้าปะพ่อไป
ไปกับเขาบ่ปะ เขาอันนั้น เขาเฮ็ดบ่ได้ คนแก่คันสิผ่าตัดก็บ่ได้
เป็นจั่งใดจั่งว่าผ่าตัด
ขาน่ะมันคันเฮาว่าหลุดโบก แล้วว่ามันบิน มันแตกออก
โอ้ ขาเราบินตอนเราล้มเนาะ
มันบินเนี่ยมันเจ็บ คันว่าเฮ็ด เขาก็แกงหัวเฮ็ดบ่สามารถ
อ๋อ
คันไปก็ไปเสียเที่ยวซื่อๆ คันไปเพื่อหลวงพระบาง ถึงจันทน์เพิ่นก็คือเก่า
โอ้ แม่นนะ
เขาก็บ่ผ่า ให้ซื้อยากินเอา เขาก็เอา เขาก็ว่างั้นแหละ
เพิ่นไปพาเอื้อยมันไปโรงหมอที่อันแม่สาวเมียวที่ว่าบ่าวคำถ่ายไปที่ว่าเพิ่นล้มเนาะพี่น้อง ตอนแรกบ่ฮู้ว่าเพิ่นเจ็บไสแล้ว สุดท้ายไปเอ็กซเรย์กระดูกมันแตกข้างในเนาะ คนแก่เนาะ
คนแก่
คันสิผ่าผัด เขาเจ้าก็บ่อยากเสี่ยง เพิ่นเฒ่าแล้วนะ เพราะว่าสภาพการลาวก็บ่แข็งแรงเนาะพี่น้อง
บ่ได้
หมอบ่ผ่าให้ ก็เลยเอากลับมาอีก คันจะเอาไปไกลก็คือเก่า มีอย่างเดียวคือมาปัวอยู่บ้าน
มาอยู่บ้าน เอาไป เขามีผู้เป่ากระเป๋า เอาของเรา
มีแล้วผู้เป่าเนาะ
มันอยู่ฟังกัน
อยู่บ้านนี้เด้ ผัวนำเด้
มาออกแล้วเขาค่ำ
เออ น้ำมันงา
นั่นแหละ แม่บอกแม่
อย่างเดียวมันงา
เขามีผู้ว่าสักชั้นน่ะ น้ำเขียวมันงาผ่าไปแล้ว คันมันจังค่าย 600 สิขึ้นเพื่อว่า อันนี้มันบูชามันล่ะ ให้บูชาเลยนาง บูชามีไฟ บูชาเอาเกะชื่อน้ำมันงาผ่ากันใช่ให้มาขัน
ได้อีดอกผ่าให้
<laughs>
ตอนแรกก็ว่าเพิ่นบ่เป็นหยังไดเลยพี่น้อง บ่แล้วเพิ่นเจ็บหลายอย่างบ่ได้เลย
ยังบ่ได้
เอาไปโรงหมอมื้อนี้
โรงหมอ เพิ่นก็มีความสามารถเฮ็ดถึงจะเอายาให้ มันแตก เอาแบบว่ามัน คันเฮาว่า เฮานี่ว่ามันลุกโบก เพิ่นว่ามันหัก เพิ่นว่า ว่า ຫັກມັນກໍ ໂອ້ ຫັກໄດ້ບໍ່ຫັກ.
ແມ່ນແລ້ວນະ ດູກແຕກພີ່ນ້ອງ.
ຈະໄດ້ແຮງ ເອົາກໍຫອມເລີຍ ຫອມເລີຍ ຫອມເລີຍ ເອົາໝົດຈະຄຳເລີຍ.
ເບິ່ງໜອງນຳພີ່ນ້ອງ ກວ້າງເດ້ໜອງນະ ເລິກ. ເບິ່ງເພີນໆ ວ່າບໍ່ເລິກ ຖົມຫົວຍື່ນມືພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ເຫັນ. ຄິດເບິ່ງ ບ່າວຄຳປ່ອຍປາໄວ້ ບໍ່ເຫັນເລີຍ ບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເລີຍ ປາ 75 ຖົງ. ປີທີສອງປີນີ້ 2 ປີນີ້ ແມ່ນວ່າມັນຍັງກໍປະມານ 2 ໂລປາຍພຸ້ນແຫຼະ 3 ໂລພຸ້ນແຫຼະ.
ຈັບບໍ່ ຢ່າຈົກ ຈົກ ຈົກ.
ກໍໄດ້ສອງໂຕນ້ອຍໆ ພໍໂຕໜຶ່ງ ໂຕເພິ່ນປ່ອຍປີນີ້ ປາຂາວ ແລ້ວກໍປາຄໍ່ນ້ອຍ.
ປາລ້ຽງນະບໍ່ມີ
ປາລ້ຽງບໍ່ມີ.
ແມ່ກໍປ່ອຍຕັ້ງບັກແຄ່ໂທງ ແມ່ຈະປ່ອຍ
102 ເຖິງ 10,300.
ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວນີ້ຍາກຫຼາຍ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍເນາະ FC ເບິດຊຸໝ່ອງຊຸບ່ອນເດີ FC ບ່າວຄຳກໍວ່າງໆກໍຈະໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ ວ່າງໆກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບ່າວຄຳກໍໄດ້. <laughs> ມື້ນີ້ອາກາດເຢັນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດດີຂະໜາດໃນບ້ານບ່າວຄຳ. ຖ່າຍໄປໃຫ້ເບິ່ງກໍໃຫ້ເຫັນແຕ່ບັນຍາກາດ ຄົນບໍ່ໄດ້ໄປໃສເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເມື່ອກ່ອນນີ້ຖ່າຍໄປກໍອາດຈະເຫັນແຕ່ເຂົ້າຂຽວເນາະ ບາດນີ້ຖ່າຍໄປເຫັນແຕ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ແສງແດດອ່ອນ. ຢ່າມານັ່ງຊົມແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນ ແມ່ທວດກັບແມ່ໃຫຍ່ <laughs> ສຳລອງມານັ່ງຊົມປາ ຍັງບໍ່ໄດ້ປາພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ແລ້ວເລື່ອງເລີຍ.
ປາລອງດູຫຳວ່າ
ເພິ່ນໃຫ້ລູກເຂີຍມາຕຶກປາ.
ຕົກເກີດປາກໍບໍ່ເຖົ້າ ລອງດູວ່າ ນ້ຳມັນຕື້ນແຫຼະ.
ເຫັນຖືກຕົວດຽວ ປາຂາວກັບປາຄໍ່ນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜອງນັ້ນຕຳນານເດ້ໜອງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະໄໝຕັ້ງແຕ່ບູຮານນີ້ຄົນອາບນ້ຳຍັງບໍ່ໄດ້ ມັນບ່ອນຈະຄືຄວາຍຕູ້ ບົວ ບົວ ແຕ່ບໍ່ມີຫຍັງມາແລ້ວນະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ເບິດທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນເດີ. ຂໍໂທດຫຼາຍໆ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບຫຼາຍວັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ບໍ່ມີຄລິບຊິຖ່າຍ. ສະບາຍດີ. ຢາຢາ ຫຼຽວມາ ຢາຢາ ນີ້ໆໆ ເອົານີ້ຂະໜົມນີ້ ເອົາ ຫຼຽວມານີ້.
ງົວມາແລ້ວພຸ້ນ
ໃສ່ງົວເດ້
ງົວພຸ້ນ ງົວ.